กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม ATELIER นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำจัดทีมตีบอสด่าน สองขีดหกสิบสาม ครับผม ซึ่งถือว่าเป็น boss fight ครั้งแรกครับผมของเกมนี้นะ และก็ถือว่ามีความยากระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ผ่านครับผมก็รอดูคลิปนี้ครับผมเป็นแนวทางไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ โดยอย่างแรกครับผมผมขอพูดถึงส่วนของตัวบอสข้อมูลของบอสก่อนเลย รอบนี้เราจะเจอบอสสองตัวนะครับผมนะ ซึ่งผู้ชายก็ชื่อเจอของเจอรัลนะครับนะ ส่วนผู้หญิงชื่อลาล่านะครับผมนะ ดังนั้น ธาตุที่บอสทั้งสองตัวแพ้รอบนี้ครับผมก็คือธาตุลมนะครับผมนะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีตัวละครธาตุลมอยู่ในปาร์ตี้นะครับผมนะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการต่อสู้กับบอสนะครับนะ บอสจะแพ้ธาตุลมทั้งสองตัวเลยหลักๆนะครับนะ ส่วนถ้าเกิดธาตุอื่นนะครับผมนะ ตัวของลาล่าครับผมจะแพ้ไฟนะครับผมนะ ไฟกับอ่า ส่วนตัวของเจอรัลครับผมจะแพ้น้ำแข็งนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็มีตัวของน้ำแข็งก็จะเป็นตัวของโรโรน่านะครับผมนะ ส่วนตัวของธาตุไฟก็จะเป็นไลซ่าครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัวละครธาตุลมทั้งนั้นนะครับนะ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของข้อมูลบอสครับ ต่อไปนะครับผมก็คือการจับทีมบอสรอบนี้ครับผมนะ จะไม่สนในเรื่องของการยั่วยุของแท้งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเอาตัวรอดจากการโจมตีของบอสได้มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือการตีบอสให้เบรกครับ แนะนำนะครับผมนะใส่ตัวละครเบรกสองตัวขึ้นไปในปาร์ตี้นะครับผมนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวของอ่าสเตล่าครับผมนะยิ่งดีมากครับผมเพราะว่าตัวของสเตล่าเนี่ยเป็นทั้งธาตุลมนะครับผมนะเป็นทั้งธาตุลมและก็ในขณะเดียวกันก็เป็นในส่วนของตัวเบรกที่ดีด้วยนะครับสำหรับตัวของสเตล่านะครับผมนะผมแนะนำให้ใส่ equip ครับผมนะ ไอ ดี ด้วยนะครับ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการตีนะครับผมนะ stun ได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของตีชนะธาตุนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดแจกนะครับย้ำไว้ก่อนนะนี่คือการ์ดแจกนะ แต่ว่าเราก็ต้องทำ mission ให้เรียบร้อยครับใบนี้ได้ยังไงครับผมนะก็ไปเคลียร์ในส่วนของ mission ช่วงต้นเกมนะครับนะมันจะมี mission ให้เราเคลียร์ให้เรียบร้อยครับผมทำเสร็จทุกอันปุ๊บเนี่ยมันจะแจกมาเลยทีเดียวสี่ใบนะครับผมนะ อ่า mission ต้นเกมนะครับผมนะที่ให้มาเลยอ่าคล้ายๆกับ mission พวกพื้นฐานทั่วไปหลักๆพอแจกปุ๊บเนี่ยเขาจะแจกมาเลยครับผมแล้วก็สามารถดันการ์ดใบนี้ขึ้นเลเวลสูงสุดได้เลยไม่ยากนะครับ อ่าแล้วก็ติดให้ตัวของสเตล่าใช้ครับผมนะ ตัวของสเตล่าจะช่วยในเรื่องของการตีให้บอสเบรกง่ายมากขึ้นครับผมก็จะช่วยต่อทีมเราเยอะเลย อ่าโอเคนะครับนะ ต่อไปครับผมข้อควรระวังนะครับผมก็คือตัวของลาล่าครับลาล่าเนี่ยมีในส่วนของการโจมตีนะครับผมนะทำให้เราติดสถานะอัมพาตนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดใครโดนขึ้นมาก็ถือว่างานเข้าเลยหลักๆเลยนะ อือฮึ อ่านะครับผมนะเพิ่มเติมแล้วกันครับผมในส่วนของตัวลาล่านะครับนะตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะเป็นการโจมตีประเภท single target ทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวละคร heal แรงๆนะครับแต่ heal ดีๆ heal แรงหรือไม่ก็ใส่ไอเทมนะครับผมนะที่มีความสามารถในการ heal แรงๆก็ถือว่าช่วยได้นะครับนะตัวส่วนนี้นะก็ถ้าเกิดใครมีไอเทมประเภท heal ดีๆครับผมเนี่ยเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับนะ heal ตัวละครเลือดต่ำที่สุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับนะหรือจะเป็น heal all ก็ได้ไม่ต่างกันนะครับนะก็พกส่วนของตัวนี้ไปด้วยก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ เอาละก็น่าจะประมาณนี้นะ ที่เหลือก็รอไปดูในส่วนของ boss fight กับผมกันละกันนะครับนะว่าตาแมวผ่านยังไงและผ่านยากไหมไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมก็มาดูในส่วนของแนวทางการผ่าน สองขีดหกสิบสาม กันนะครับนะซึ่งเป็นหนึ่งในด่านที่หลายๆคนติดกันเยอะนะครับว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมนะในส่วนของเงื่อนไขการผ่านนะครับผมนะก็คือเริ่มต้นเนี่ยบอสค่อนข้างจะถือว่าเก่งพอสมควรเลยนะ
英雄さんのいちページにして差し上げますわ。
อ่ะ อย่างแรกนะครับผมนะผมแนะนำเลยคือต้องหาตัวละครเบรกครับผมนะสองตัวนะครับในปาร์ตี้ขึ้นไปนะครับผมนะเพื่อจะทำให้ damage ของเราเนี่ยทำ damage ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ
私の番だね。自然の力で回復です。
อ่านะครับผมนะอันนี้เป็นอย่างที่เห็นครับผมผมใส่ตัวเบรกครับผม target เดี่ยวนะสองตัวพยายามใช้เบรกครับผมนะเล็งเป้าหมายตัวหนึ่งตัวให้แตกให้ได้ก่อนนะครับเพื่อวิธีการจะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ
頑張っちゃう。
เดี๋ยวพอแตกไปหนึ่งตัวครับผมนะมันจะผ่านได้ง่ายขึ้นครับนะ
私に任せて。
แน่นอนครับผมในเรื่องของของอุปกรณ์การสวมใส่ก็ควรจะต้องมีด้วยนะครับ
私に任せて。私を信じて。頑張っちゃうよ。大地の活力をみんなに。助かります。私の番です。秘伝の技見せてあげます。
อ่ะ ในส่วนของตัวละครที่แนะนำนะครับผมนะผมแนะนำในส่วนของตัวสเตล่านะครับผมนะเพราะว่าตัวสเตล่านะครับผมนะจะที่เป็นตัวละครธาตุลมนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมในสเตล่าคือตัวนี้นะครับนะตัวนี้เนี่ยน้องแกจะมี skill ครับผมในเรื่องของการหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมนะก็ช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการเอาตัวรอดของทีมนะครับ
虫が必要ですわね。ビリビリします。
ส่วนแนะนำนะครับผมในส่วนของไอเทมนะครับนะถ้าถามว่ารอบนี้ไอเทมอะไรดีสุดนะครับผมก็แนะนำว่าเป็นไอเทมประเภทการฟื้นฟูนะครับผมนะ อืมหรือไม่ก็เอาไอเทมที่มีความสามารถในการรักษาอัมพาตนะครับผมนั่นก็คือตัวส่วนนี้ก็ผ่านได้ไม่ยากนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะไม่ยากครับหลักๆเพียงแต่ว่าต้องมีของถึงระดับหนึ่งนะและเลเวลผมก็อยู่ประมาณยี่สิบสามนะครับนะเพเอาตัวละครสเตล่านะครับผมมามาเบรกให้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ใส่เบรกสองตัวขึ้นไปนะครับนะจะช่วยได้เยอะเลยและที่เหลือก็ใส่ damage ไปเรื่อยๆครับถ้า damage เราถึงรับรองว่าผ่านได้ไม่ยากเลยครับ